สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง การแกะมังกรใหญ่ครับ บานประตู แกะบานประตูลายมังกรใหญ่ครับ พี่น้องครับ สิมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับ การแทะเกล็ดครับนี่ครับ เกล็ดมังกรที่แทะแล้วครับ มีตัวท่านได้แทะก็มีครับ จะได้แกะให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ สิถ่ายทำการแทะเกล็ดครับ การแกะเกล็ดแค่แค่เกล็ดนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ การที่แทะเกล็ดเราต้องใส่ซิวครับ ใส่ซิวที่ ซิวโกบไว้เล็กน้อยครับ เราต้องเลือกว่าจะแทะแล้วมันเป็นร่องครับ นี่ครับถ้าผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เลือกซิวที่ตัวพอดีเลยนะครับถือว่าเหมาะมือกับ เหมาะกับการแทะเกล็ดพอดีครับ มันจะได้เป็นองศามันพอดีครับ นะครับ เทคนิคแกะเกล็ดสูตรช่างซันนะครับ เกล็ดมังกรใหญ่ครับ นานๆที่สิได้แกะครับ มังกรใหญ่ นี่ครับแกะแกะเกล็ด แกะแล้วมันก็สิ มีร่องอยู่ช่วงกลางครับ ช่างแต่ละคนอาจจะแกะบ่คือกันครับตอน เทคนิคแต่ละคนแต่ละช่างบ่คือกัน สำหรับช่างซันก็แกะจังซี่แหละครับ พี่น้องครับ ครับ เส้นเส้นไม้อาจสิสวนนิดหน่อย ไม้ที่แกะอยู่นี่ก็เป็นไม้ซ้ำสานะครับ เส้นไม้อาจสิบ่เรียบสวยปานใดครับมันก็มีเส้นสวนนิดหน่อย ความยากความง่ายก็ถือว่าปานกลางครับไม้อันนี้ ก็สิบ่แข็งปานใด บ่แข็งส่ำไม้ประดู่ ไม้ประดู่นี่อาจแข็งครับ แข็งแรงไม้ประดู่ แกะยาก ไม้ซ้ำซานก็ ก็ความยากก็ถือว่าปานกลางนะครับ เส้นไม้เพิ่นก็อาจสิสวนแหน่จักหน่อย นี่นะครับ เทคนิคของช่างซันครับการแทะเกล็ดครับมังกรใหญ่ครับ แล้วมาแกะให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บางคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับ เพราะ ส่วนมากสิบ่ค่อย มีผู้ถ่ายทำให้เบิ่งการแกะ ถ้าผมบ่แพงวิชาดอกครับ มีหยังอยากรู้ก็ถามได้เลยครับคอมเมนต์มาได้ครับ